ตั้งแต่ Photoshop ในเวอร์ชัน CC 2017 เป็นต้นมานะครับ ใน Photoshop เนี่ยได้มีการแทรกฟีเจอร์เล็กๆนะครับซ่อนเอาไว้ในคำสั่ง Image Size นะครับที่จะช่วยให้เราสามารถขยายภาพที่มีขนาดเล็กนะครับให้โตขึ้นได้ แล้วก็ไม่ทำให้ภาพแตกหยาบเหมือนใน Photoshop เวอร์ชันเก่านะครับ ผมจะยกตัวอย่างกับภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่ผมดาวน์โหลดมาจาก Facebook ของตัวเองนะครับ แล้วก็จะขยายภาพ 100% นะครับ อันนี้คือภาพ 100% ซึ่งมีขนาดค่อนข้างเล็ก เราอาจจะไม่สามารถนำภาพนี้ไปใช้งานอื่นๆได้ดีเท่าไหร่นักนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะขยายภาพนะครับ เราจะต้องไปที่เมนู Image Image Size นะครับ แล้วจะทดลองนะครับ ปรับขนาดภาพให้โตขึ้น ผมจะเพิ่มขนาดไปที่ 1,200 พิกเซลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเลื่อนดูนะครับ ภาพที่ขยายขึ้นนะครับ ภาพตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นว่าบริเวณเส้นขอบนะครับ ส่วนต่างๆเนี่ยจะมีพิกเซลที่เป็นลักษณะที่แตกหยาบอยู่ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งภาพลักษณะนี้นะครับ อาจจะนำไปใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ว่าเราสามารถเลือกในส่วนของ Resemble นะครับ ให้เป็นในลักษณะของ Preserve Detail 2.0 ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ข้างในคำสั่ง Image Size เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสามารถเพิ่มค่า Reduce Noise เพื่อลดบริเวณที่แตกหยาบในส่วนของเส้นขอบส่วนต่างๆของภาพออกไปได้นะครับ เราสามารถทดลองปรับค่าดูได้ครับว่าค่าปริมาณเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ ถึงจะเหมาะสมนะครับ ถ้าเราเลือกไปที่ 100% เลยนะครับ บริเวณที่แตกหยาบเนี่ยจะหายไป แต่ก็อาจจะทำให้ผิวหรือว่ารายละเอียดในส่วนอื่นๆนะครับ ถูกลดลงมากจนเกินไปจนทำให้ภาพนี้นะครับดูแบนแล้วก็ไม่ค่อยสวยงามนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับค่าได้นะครับ ประมาณสัก 70 นะครับ ถึง 80% นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับภาพของเราด้วยนะครับ ก็ทดลองปรับค่าดูนะครับว่าค่า reduce noise แค่ไหนนะครับ ถึงจะเหมาะสมกับภาพที่เราทำงานอยู่นะครับ เมื่อได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแล้วก็คลิกปุ่มโอเค ภาพของเราก็จะถูกขยายให้โตขึ้นโดยที่จะไม่มีพิกเซลที่แตกหยาบอยู่บริเวณเส้นขอบเหมือนกับการขยายภาพด้วยวิธีปกติแล้วครับ